ครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนครับ ครับเสียงใจผู้ไทยพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องผม จัดไปพี่น้องผมมื้อนี้อยู่ตลาดมินคือเก่าพี่น้อง มาเลาะเบิงสินค้า มื้อนี้ก็จะเป็น ร้านค้าร้านขายเสื้อผ้าครับโซนนี้จะเป็นเสื้อผ้ามือแรกมือใหม่ครับ นี่โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อผ้าวัยรุ่น มีเบิดทั้งเสื้อผ้าคนเก่าคนเฒ่าคนแก่เด็กน้อย จัดไปพี่น้องผม โซนนี้จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายร้านประจำพี่น้องผม จะ มาทุกมื้อครับเปิดทุกมื้อบ่มีวันหยุดราชการครับ มาตลาดมียามใดเลือกหาซื้อสินค้าอยู่นี่ก็ได้ตลอดเวลาครับ โซนนี้ยังเป็นเช้าอยู่เด้อพี่น้องครับ ลูกค้าก็บ่ทันมีปานใดเพราะว่ายังเช้าพ่อค้าแม่ขายก็กำลังเพิ่งสิเปิด เบิ่งพุ่นเอาเออจัดไปพี่น้องรองเท้างามๆสวยๆทั้งนั้นเลย จวดจาดฟาดบึบกันเลยพี่น้อง ถึกๆ
ทีแรกจะบอกผมว่าให้รอนี่เลยเกียรติ
มาโซนนี้นี่บ่ต้องย่านฮ้อนพี่น้องผมมีหลังคามีโดมอย่างดีแล้วครับบ่ย่านฝนบ่ย่านแดด บ่ต้องฮ้อนแดด นี่ รองเท้าสวยๆงามๆ รองเท้าแฟชั่นพี่น้องผม จัดไปครับ มาตำมา เลือกซื้อเลือกหากันครับ โจดจาดกันพี่น้อง ตลาดมีนบุรี รองเท้ากีฬงกีฬาครับรองเท้าออกกำลังกงกำลังกายพี่น้อง เสื้อผ้า เสื้อยืดครับ ตัวละร้อยพี่น้องราคากับบ่แพงหรอกครับ เสื้อใหม่แกะกล่อง มาเลือกซื้อเลือกหากันครับ นี่แม่ค้าก็กำลังเริ่มสิเปิดร้านพี่น้องผมยังเศร้าอยู่ ลูกค้าลูกค้ากับบ่ทันมาหลายปานใดครับ เสื้อผ้าโซนนี้หลายคักขนาดเสื้อผ้ามีฮอตเสื้อผ้าน้องๆหนูๆ ลูกหลานพี่น้อง มาเบิ่งมาจัดกันครับ ราคาก็ บ่แพงครับ หนึ่งราคา ถึกๆครับ เสื้อกีฬาน้องๆหนูๆกะมีพี่น้อง กางเกงส่งกางเกงสร้างตัวละร้อยครับ มือแรก แกะกองกวักๆเลยพี่น้องผม เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวสวยๆเลยเสื้อก็ได้พี่น้องเลย จัดไปครับ มาหาเบิงหาส้มพี่น้อง สวยๆงามๆเสื้อกันนงกันหนาวครับ เสื้อกันหนาวสวยๆ มาเบิงมาแย่งเอาพี่น้องครับ มาจัดมาตำเอา ลูกค้ากับท่านมีครับ เบิ่งคือบ่ทันคึกคักมีแต่แม่ค้าเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดร้านครับยังเช้าอยู่ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้แย่งได้ส้มครับ นี่ได้ฮอตสุดเซนซานตาคลอสบ่ธรรมดาได้พี่น้องผม จวดจาดเลยครับ เสื้อกันนงกันหนาวแขนยงแขนยาว โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าแฟชั่นครับ เสื้อใหม่ ราคาถูก สุดอยู่ตลาดมีนนี่แหละครับ มีทุกสิ่งให้เลือกสรร ปานเมอรี่คิง พี่น้องผม เมอรี่คิงมีทุกสิ่งให้เลือกสรรอันนี้ตลาดมินครับมีทุกสิ่งให้เลือกสรรคือกันนี่กระเป๋าสวยๆงามๆครับ ใบละร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องผม กระเป๋าสวยๆงามๆอันนี้คือบริเวณข้างนอกครับ ยังยังเศร้าอยู่ คนกับท่านหลาย มาซอยนี่ครับ ย่างเข้ามาซอยนี่มีหลายซอกหลายมุมพี่น้อง กว้างโซนทั้งนี้ก็ได้โซนเสื้อผ้าแฟชั่น สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ผู้เฒ่าเด็กน้อย มีเบิดครับ สุดปีมงปีใหม่บ่ท่านมีสุดปีใหม่ ซันตาคลอสให้น้องๆหนูๆกะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับ ราคาบ่แพงพี่น้อง จัดไปครับจวดจาดฟาดบึบกันเลยพี่น้อง นี่เสื้อผ้าสวยๆงามๆครับ บางร้านกับท่านเปิดครับ สายบันเทิงก็มีพี่น้องผมนี่เครื่องเสียงเครื่องดนตรี ตุ่มตุ่มตามตามกันเลยทีเดียวจนต้องได้ปิดเสียงยันติดลิขสิทธิ์ สุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับผม